ค่ะสวัสดีผู้ที่ติดตามชมการปลูกผักบุ้งแก้วของอิ๋วด้วยค่ะเด้อสำหรับผักบุ้งแก้วแปลงนี้ที่อิ๋วเฮ็ดเป็นแปลงทดลอง แปลงนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์เด้อค่ะเด้อ ได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจเริ่มถอดยอดถอดได้แล้วนะคะแล้วอิ๋วก็เริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว อิ๋วเอาปุ๋ยยูเรียโรยบางๆนิดนึงแล้วก็กบด้วยขี้ไก่แกบเฮาเด้อค่ะเด้อขี้ไก่ขี้เป็ดอยู่ในคอกนี่ละ โรยลงไปเฮาก็ได้สองมือค่ะ ยอดกำลังพากันแตกแล้วเดี๋ยวถาเบิ่งต่อไปว่า อีกสักอาทิตย์หนึ่งอิ๋วสิสามารถเก็บไปขายได้หรือยังนะคะ เนี่ยยอดที่เพิ่นแทงออกมาเริ่มขาวๆอวบๆให้เห็นแล้วนะคะ เบิ่งแล้วผล น่าโอเคอยู่ อันนี้ เห็นน้ำน้ำที่ไหลนี่คืออิ๋วเฮ็ดร่องกลางนะคะเด้อเพราะว่าเดี๋ยว อนาคตหาฝนบ่ตก ดินมันจะแห้งง่ายนะคะเนาะเพราะว่าเราปลูกทั้งโคกแนวนี้เราบ่ได้ปลูกแบบร่องน้ำที่ผ่านมาสองสามมื้อนี่นำเสนอแต่พวกผักบุ้งแก้วที่ปลูกในร่องน้ำนะคะแต่ว่าตัวนี้จะแตกต่างคือปลูกเทิงแปลงแล้วก็ปล่อยน้ำลงกลางนะคะ นี่เดี๋ยวจอบเบิ่งมันจะเป็นบ่คือกันนะคะเด้อ อ่าอิ๋วจะเปรียบเทียบเบิ่งว่า ปลูกในร่องน้ำกับปลูกเทิงโคก อันใดสิได้ผลตอบรับที่ดีกว่ากันนะคะอันนี้คือ สองเส้นนี่คือ คู่นี่ค่ะคู่แปลงแรกนี่คือเจ็ดมือนะคะเด้อแต่ว่าอีกตอนนี้แปลงถัดมานี่คืออิ๋วก็ปลูกเมื่อวานนี่ค่ะ นำเสนอไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวถาเบิงแปลงต่อไปนี่ต้องจัดการกับหญ้าซะก่อนหญ้าหลายโพดคักเหลือ นี่ อ่ะพอเต็มร่องนี่แล้วอีกก็เปิดใส่อีกร่อง อันนี้เขาจะ save เวลาเขาค่ะนี่เขาก็ใส่อีกร่องหนึ่ง ปล่อยมันไปเรื่อยๆอย่างสี่เลย อันนี้ถ้าปล่อยน้ำแบบนี้เพิ่นจะชุ่มชื่นได้ดนนะคะดีกว่าเฮาหดแบบเปียกไปทั้งเบิดเลย หดแบบสาดๆอะค่ะอันนั้นมันจะเปียกแต่ผิวดินทั้งเทิงนะคะเดี๋ยวพอถ้าสวัสแดดแห้งๆบายมากมันก็จะแห้งต้นไม้เขาก็จะเหี่ยว ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะมันจะซุ่มซึมลงไปลงเลิกๆค่ะต้นไม้เขาก็จะกินได้ดน จะดีกว่ากันแล้วก็ประหยัดน้ำประหยัดเวลาพร้อมนะคะเฮาถิ่มไว้นี่ก็สามารถไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นได้ นี่ลองเฮ็ดเบิ่งปรับความลาดเอียงให้มันได้เด้อค่ะเด้อให้มันน้ำมันไหลลวงๆคืออิ๋วเฮ็ดนี่ล่ะ นี่ล่ะเฮาจะทุนเวลาได้หลาย เดี๋ยวยอดมันงามแล้วเดี๋ยวอิ๋วสินำเสนออีกเทื่อหนึ่ง สิ work หรือบ่ work อาทิตย์หน้าถ้ามันเฮ็ดได้โอเคอาทิตย์หน้าคิดว่าน่าจะสามารถตัดไปขายได้แล้วนะคะ เอ่อ อันนี้กันถัวกันกับม่วนอยู่ในคลอง อันนี้คลองม่วนมูนี่นะคะม่วนมูนี่ก็เก็บอิ๋วเก็บได้คู่มือแล้ว น่าชื่นใจแล้ว อันนี้คือน่ะที่อิ๋วนำเสนอนะคือเอาเอาปูลงในคลองน้ำเลยค่ะ มันจะมีหลายแบบอิ๋วเฮ็ดลองเฮ็ดหลายแบบ เพราะว่าเฮาเป็นมือใหม่นะคะเนาะ เฮากำลังเพิ่งเริ่มศึกษา เฮามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับอิ๋วเลยค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดนำก้นเลยก็ได้ หรือว่าสิถาเบิ่งให้อิ๋วสำเร็จซะก่อนแล้วจั่งเฮ็ดก็ได้เด้อ อันนี้ที่คลองใส่ไก่นี่อิ๋วจะเปลี่ยนจากจอกกับให้ผักบุ้งเลื่อยลงไปอิ๋วจะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าแหนแดงอิ๋วบ่พอกับความต้องการเด้อค่ะ เป็ดไก่กินดีให้อิ๋วก็เลยเอาแหนแดงมาปล่อยลงแทนนะคะ นี่กำลังพึ่งกำลังพึ่งเริ่มเฮ็ด เฮ็ดยังบ่ในสุดคลองอยู่ นี่เบิ่งดูค่ะ ยอดเพิ่นขึ้นมา นี่จั่งซี้เราก็สามารถเก็บได้แล้ว พุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาจั่งซี้เลย นี่ น่าชื่นใจมากค่ะ รายได้ก็ดีผลตอบรับก็ดีค่ะ ลูกค้าก็มักซื้อนะคะ มันก็งามอ่อนอวดตัวนะคะเนาะ แต่ว่ามันเก็บยังบ่ทันได้ได้หลายค่ะ แต่เก็บได้หลายอิ๋วสิไปเลาะขายนำบ้านกับวางขายตลาดนัดด้วยค่ะ ช่วงนี้ขายตลาดเช้าอย่างเดียวก็พอดีขายค่ะ โอเค นำเสนอและอัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมันได้ผลผลิตดีๆ น่าชื่นใจแล้วอิ๋วสิมานำเสนอใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ